จับผู้ต้องหาโกงเจ้าหนี้ แอบขายที่ดินหนีหนี้กว่าครึ่งล้าน กองบังคับการปฏิบัติการพิเศษ ร่วมกันจับกุมนางสาว ญา อายุ 55 ปี ผู้ต้องหาตามหมายจับของศาลแขวงนนทบุรี ลงวันที่ 13 สิงหาคม 2568 โดยกล่าวหาว่ากระทำความผิดฐานโกงเจ้าหนี้ จับกุมได้ที่หมู่บ้านตำบลปลายบาง อำเภอบางกรวย จังหวัดนนทบุรี สืบเนื่องจากการกระทำของนางสาวยาและสามี ซึ่งทั้งสองคนได้ร่วมกันเช่าซื้อรถยนต์ แต่กลับไม่ดำเนินการผ่อนชำระหนี้ตามสัญญา ทำให้เกิดความเสียหาย และมูลหนี้รวมกว่า 500,000 บาท นอกจากนี้ทั้งสองคนยังพยายามหลีกเลี่ยงการรับผิดชอบทางกฎหมาย โดยปล่อยให้เรื่องถูกฟ้องร้องดำเนินคดี และมีพฤติการแอบขายที่ดินส่วนตัวเพื่อซ่อนทรัพย์สิน และหลบหนีการชำระหนี้ตามคำพิพากษาก่อนหน้านี้ โดยสามีของผู้ต้องหาได้ถูกเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.บางใหญ่ จับกุมตัวได้แล้วครั้งหนึ่ง เมื่อวันที่ 28 ธันวาคม 2560 ที่ห้างสรรพสินค้า เบื้องต้นเจ้าหน้าที่ได้ควบคุมตัวผู้ต้องหา ส่งพนักงานสอบสวนดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป
อืม